ไปคุยกับ ป้าลมนะครับป้าลมเนี่ย เป็น แกนนำชุมชนนะครับป้าลมครับสวัสดีครับป้าลม
อ่ะได้เรื่อง ค่ะสวัสดีค่ะน้องวิชาญ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
กำลังกำลังเดินทางกำลังกำลังหนังรถเรื่องหวะ
การ กำลังนั่งรถไปประชุมเรื่องของบ้านปลาที่โคกเมืองค่ะ
เออ กลุ่มโนดนาเล่อีตั้มบานปลากันนะครับป้า
กลุ่มโนดนาเล่เนี่ยเรารวมกับชาวประมงของตำบลผาหินเนี่ยเราทำบ้านปลาอยู่ นานแล้วค่ะหลายปีแล้ว ค่ะ
อื
หลายปีแล้วก็โดยโดยโดยมีงบของไล่ๆหน่วยงานทางองค์กรเอกชนแล้วก็
มนะครับ
ทางทีมของทชและพเนียค่ะของอบจก็เคยทำแล้วก็เป็นบ้านปลาที่ว่า ทำให้พันพันสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาขี้ตังปลามีลัง มันเพิ่มขึ้นในเลซาบจึงทำให้ชาวประมงเนี่ยได้ได้รายได้ที่ดีขึ้นค่ะ
ครับป้าล่มครับว่างนี้ เห็นโนดนาเล่กึกคักนะครับมีคนไปดูงานมีคนไปเที่ยวมีคนไปเรียนรู้ คิวเต็มเป็นเดือนเดือนเลยป้าล่มก็ไม่ว่างเลยป้าล่มคิดว่า ทำไม สอยที่วันนี้โนดนาเล่จึงได้รับความสนใจ คนมาเรียนรู้ดูงานกันเยอะคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับป้าล่ม
ค่ะคิดว่าในเรื่องของวิธีโนดนาเลเนี่ยพอ พวกเรา อนุรักษ์ทรัพยากรของบ้านเราคือทางโนดทางนาทางเลเนี่ยให้ในเลมันมีปลาให้เหลืองของหน้าก็เป็นการลดต้นทุนแล้วก็เหลืองของโนดเนี่ยเราเอามาแปรรูปแล้วก็เอาภูมิปัญญาต่างๆมาให้คนเรียนรู้ก็ทำให้ตอนนี้ทางนักเรียนนักศึกษาและก็คนที่มาเรียนรู้เนี่ยมีไล่เหลืองถ้านักเรียนนักศึกษาก็เอาเหลืองของภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับตาลตะโนดแล้วก็เหลืองของนาเหลืองของเลเนี่ยค่ะเอามาเป็นหลักสูตรในการเรียนนอกสถานที่นักศึกษาเองก็อาจจะมีเรื่องของงานวิจัยและพเนี่ยค่ะก็มาสนใจมากขึ้นแล้วก็กลุ่มอาชีพหรือกลุ่มผู้สูงอายุก็มาสนใจในเรื่องของการแปรรูป ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้กับชุมชนของ ตัวเองแล้วก็เพื่อสร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็เป็นการ เที่ยวนอกสถานที่อีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตภูมิปัญญาเหล่านี้ได้ค่ะน้องวิชาญ
แสดงว่าการบริหารจัดการที่ว่าชุมชนเข้ามามีส่วนรวมเนี่ยกลายเป็นจุดเด่นของโนดนาเล ปาดึงชุมชนเข้ามามีส่วนรวมทำอะไรมั่งปั่นปลือมั่งอะครับปา
ค่ะเหมือนชุมชนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะวิธีเล่เนี่ยเราก็ดึงชาวประมงมาให้มามีส่วนรวมในการอนุรักษ์ให้ ในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำการทำแนวเขตอนุรักษ์การทำบานปลาแล้วก็ใช้เรือของ เอ่อประมงเนี่ยค่ะนำนักท่องเที่ยวไปแล่วิถีชีวิตไปแล่บัวไปแล่ควายไปแล่นกไปแล่กอเก่งต่างๆในทะเลสาบสงขลาถ้าคนเหล่านี้ไม่ช่วยกันอนุรักษ์ก็เรื่องของทะเลสาบมันก็ไม่สามารถที่จะฟื้นให้สมบูรณ์ได้เหมือนตอนนี้ที่นี่เอ่อกลุ่มอื่นก็เช่นกลุ่มทำหน้ากลุ่ม ที่ทำโนด เราก็ดึงคนเหล่านี้มาเพราะเราต้องใช้ตัวของน้ำผึ้งอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ให้แล่ปีนปีนโนดน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลตะโนด ให้แล่ก็ปีนโนดก็ดึงกลุ่มคนเหล่านี้ที่ที่มีใจเดียวกันอาจจะไม่ทั้งหมดตำบลแต่ว่าก็เขาก็ได้พัฒนาตัวเขาเองเช่นน้ำผึ้งโนดที่เอามากวนแปรรูปเนี่ยก็เขาก็ทำให้เราเป็นเพื่อที่จะกวนเป็นน้ำผึ้งแว่นน้ำผึ้งพงเป็นพอถ้าเป็นตังเมเนี่ยเขาก็พาไปทำเหล้าอย่างเดียวกะเรื่องเหล้านี้เนี่ย ก็ทำให้ คนที่ คือโนดมีรายได้ที่เพิ่มพอราคาน้ำผึ้งโนดมันก็ดีขึ้นเรื่องของทำนาเรื่องของปลาอะไรแบบเนี้ยเขาก็ได้เอามาขายที่กลุ่มเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้กินเช่นปลามีลังแม่กุ้งพวกปลาอะไรต่างๆกันเนี่ยค่ะแล้วก็ ตรงนี้ ค่ะลูกโนดก็เหมือนกันก็เหมือนเราเอามาประกอบอาหารเช่นถ้าว่าเรายำหัวโนดเขาก็ต้องรู้ว่าลูกโนดข้าวกับลูกโนดขี้มินเท่านั้นที่เอามายำเพราะว่ามันหวานถ้าเอาลูกโนดกามาหัวมันหึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คนเหล่านี้ก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มเลยก็อีกกลุ่มนึงก็เป็นกลุ่มโฮมสเตย์แต่ไม่ไม่มากลุ่มโฮมสเตย์เนี่ยคนที่พร้อมให้คนมาพักอยู่กับเราเนี่ยก็ไม่เท่าไรแต่ว่าก็มีโฮมสเตย์ที่อยู่ในเครือข่ายอยู่ค่ะ
ครับเอ่อแสดงว่า กลุ่มโนดนาเล่นะครับกับการสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนคนในชุมชนมีส่วนรวม มีรายได้กระจายไปทั่วชุมชน จากการมารวมทำกิจกรรมในกลุ่มโนดนาเล่แล้ววันนี้คนจองเงินเป็นเต็มไปถึงเดือนกันยาจากเดือนสิงหาไปจนถึงเดือนกันยาเนี่ยแล้วเงินไม่สะพัดกันพอสมควรนะครับที่ที่ที่ตาอินเนี่ยครับปาลมครับ
ค่ะก็ โมเทค่ายกุ้งค่ายปลาโมเทเนี่ยโมขึ้นโนดอะไรพวกเนี่ยค่ะได้เบียร์ได้เบียร์แต่ว่าบางคนบางคนก็ อาจจะว่าหนึ่งพอเห็นเห็นว่ารายได้มันเข้ามามากพันนี้เนี่ยบางคนก็แอบอิจฉาอยู่เล็กๆแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปัญหาของเราก็คือคนบางคนว่าเออเดี๋ยวใครมาทำเดี๋ยวใครมาเที่ยวอะไรพวกเนี่ยค่ะโมเราก็ทำทำทำอยู่จนกระทั่งว่าเรียกว่าน้ำผึ้งก็ค่ายได้นู่ก็ค่ายได้ก็เลย รายได้มันกระจายไปทั่ว ทั่วเลยค่ะเพราะว่า สมาชิกของประมงก็ได้ค่ายกุ้งค่ายปลา ข้าวสาร
ครับ
อ่าก็ค่ายได้โมทำนาค่ะ อันแหละ เรื่องเรือบางที่เรื่องเรือ
เอ่อการ ครับ
เออเรื่องเรือก็เขาก็ได้ได้เบี้ย
ความ ความเข้มแข็งให้กับสมาชิก สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนการทำกิจกรรมเนี่ยเราเราเห็นภาพไรบางกับอารมณ์ที่มันเป็นความเข้มแข็งของชุมชนความเข้มแข็ง ของสมาชิกของเครือข่ายจากการที่เราทำกิจกรรม ก้องโนดนาเล่มาจนถึงวันนี้ครับอารมณ์ครับ
ค่ะจากความเข้มแข็งที่ว่าเราร่วมตัวกันเองเนี่ยค่ะหนึ่งมีเบียร์ไม่มีเบียร์เราทำ แล้วก็กลุ่มเนี่ยกลายเป็นว่าเป็น เป็นกลุ่มที่สามารถ เสนอต่อรองอะไรต่างๆในเรื่องของหน่วยงาน ได้ในการที่จะว่าของงบประมาณมาเช่นทำศูนย์เรียนรู้หรือว่าอีพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างในการพัฒนาศักยภาพของคนที่พาไปอบรมอะไรพวกนี้ค่ะก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็สนับสนุนศูนย์เรียนรู้แล้วก็ท่องเที่ยวชีวภาพ ที่ทำให้คนได้รู้จักขึ้น เอ่อกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมองเห็นว่าหนึ่งถ้าเราไม่ร่วมกลุ่มกันเองเพื่อเป็นการต่อรองและก็พัฒนาในเรื่องของทรัพยากรทางโนดทางนาทางเลให้มันอยู่คู่กับคนถาหินเนี่ยโดยที่ว่าเราช่วยกันจัดการในชุมชนเองเนี่ยเราไม่ต้องรอหน่วยงานมาจัดการเนี่ยเราก็จะสามารถเข้มแข็งและเราก็จะสามารถมีอาชีพและก็สร้างความยั่งยืนให้กับลูกหลานในอนาคตได้ต่อไป
อืมนะครับ
ค่ะ
ป้าล่มครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในมุมของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ย พอกลุ่มโนดนาเลขยับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของ การดูแลเล่ในเรื่องของการอนุรักษ์ ปลา ในเรื่องของการทำกิจกรรมกับโนดกับการจ่ายประโยชน์จากวัสดุ พื้นบ้าน เราเว้นสิ่งแวดล้อมที่ตาหินที่ ต้านของกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับในเชิงของการอนุรักษ์มีพัฒนาการที่ดีขึ้นปันพลือมั้งอะปา
ค่ะพัฒนาการเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ตอนนี้เมื่อเรื่องของบ้านปลาเราก็ขยายขยายเขตไปของหมู่ที่แปดแล้วก็พัฒนาการก็คือหมู่ที่แปดมีหน่วยงานที่เข้ามานุ่นเสริมต่อยอดแล้วก็ปะลุ่มเคยขอ ต่อยอดไปยังของตำบลคลองรีในเรื่องของบ้านปลาตอนนี้ก็มีหน่วยงานเข้ามาต่อยอดของตำบลคลองรีเพราะฉะนั้นในการอนุรักษ์เล่เนี่ยถ้าเรารวมกันทาง สองสามตำบลแล้วก็ในโอกาสต่อไปตอนนี้ที่ที่กำลังไปคุยวันเนี้ยค่ะก็มีการอยากจะขยายผลไปที่ตำบลคูคุดอีกตำบลหนึ่งซึ่งหนองเขามันหมู่แปดของคูคุดกับหมู่แปดของไทยเนี่ยมันอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นถ้าเราอนุรักษ์เลซาบให้เป็นภาพรวมแล้วก็สร้างเครือข่ายในการอนุรักษ์เลซาบได้เนี่ยตรงนี้มันก็จะเกิดทรัพยากรสัตว์น้ำหรือความยั่งยืนในเลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพราะหนึ่งเราทำบ้านเล่าสองเราสร้างเครือข่ายที่รอบๆแต่ก็มีกำหนดกฎกติกาที่รวมกันค่ะอันนี้ก็จะเกิดความยั่งยืนในในเรื่องของเลมากขึ้นแล้วก็มีการเชื่อมโยงเส้นทางเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยทำโนดนาเลทาง สายยินกูกุดคลองลีตอนนี้ ก็เกิดเส้นทาง ทะเลของคลองลีแล้วนะคะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าพัฒนาการเนี่ยจากการอนุรักษ์และการร่วมมือกันเป็นเครือข่ายเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างพัฒนาการของแต่ละพื้นที่ไปได้แล้วก็สิ่งแวดล้อมเรื่องของหน้าเรื่องของหน้าเนี่ยทำให้หนึ่งคนลดต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่เราหันมาทำพันธุ์ข้าวพื้นบ้านเพื่อที่จะให้มันเขาเรียกว่า เอ่อให้มันลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองได้อันนี้ก็ในเรื่องของหน้าตอนนี้ก็มีบางพื้นที่ที่ตำบลใกล้เคียงเนี่ยข้าวมาในเรื่องของซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เป็นข้าวพื้นเมืองเพื่อเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมนะคะแล้วก็เรื่องของโนดจะเห็นได้ว่าหนึ่งมันมีการแปรรูปที่มากมาย ที่มากมายเนี่ยก็หลายๆพื้นที่ที่อาจจะว่าเห็นแล้วก็เอาไปทำรูปแบบแล้วก็ไปพัฒนาบ้านเองกันก็คือการแก้ปัญหาเรื่องของการ จัดการทรัพยากรแล้วก็เรื่องของเรื่องของโนด
ครับ เอ่อป้าล่มครับอ่าผมวิชาญช่วยชูใจเที่ยวป้าคนไปเที่ยวอ่าเที่ยวไป ขับเคลื่อนเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนบนขาบสมุทรสถิงพระเที่ยวเล่เที่ยวเกาะเนี่ย ป้าล่มมีความคิดเห็นปันปรือบ้างมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ค่ะในเรื่องของเอ่อท่องเที่ยวเอ่อในเรื่องของเกาะในทะเลสาบปรุมเห็นด้วยว่าหนึ่งจะเป็นการเขาเรียกว่าฟื้นฟูเกาะแก่งต่างๆในทะเลสาบสงขลาซึ่งมีมากมายแล้วก็แต่ละเกาะเนี่ยมีประวัติความเป็นมาทั้งที่เมื่อเรื่องเกาะเกาะนางค่ำก็มีประวัติที่ เขาเรียกว่าเมื่อก่อนเขาจะมีการนำพระธาตุมาจากศรีลังกาก็มีโอรสของเจ้ากรุงลงกาเนี่ยพระนางเยี่ยมชลากับพระทุนกุมารที่เอ่อนำพระธาตุแล้วก็มาคำที่เกาะนางคำเนี่ยก็ไปนอนที่เกาะบรรทมอะไรพวกนี้ค่ะก็ตรงนี้ก็ทำให้เราฟื้นฟูในเรื่องของเกาะแก่งต่างๆและก็ประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ในทะเลสาบสงขลาที่เป็นเรื่องของการเอาพระธาตุไปที่นครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะตรงนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงเส้นทางแล้วก็อีกทางนึงเนี่ย ทำให้ ทำให้คน ในพื้นที่ มีเขาเรียกว่ามีจิตสำนึกมีการอนุรักษ์ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามีคนข้างนอกเนี่ยมาคอยกระตุ้นโมเราว่าถ้าปลาในเล่ไม่มีหรือว่า อะไรเนี่ยเราก็บัตรที่คนเพราะฉะนั้นนึงก็ทำให้เหลืองของปลาในเล่มีแล้วก็มีการพัฒนาการที่จะทำเรือให้นักท่องเที่ยวได้นั่งไปเที่ยวชมเกาะแก่งต่างๆตรงนี้ก็เป็นการ เพิ่มในเรื่องของเส้นทางและก็การพัฒนาที่ป้าล่มเขาคิดกันไว้ในของถ่าหินนะคะเราก็ว่า
อืม
น่าจะเชื่อมน่าจะเชื่อมโยงเส้นทางในเรื่องของเกาะเท แล้วก็มีวัดที่อยู่ริมริมเล่เช่นวัดท่าหินวัดเอ่อแหลมว่าง วัด เอ่อดอนขั้นอะไรพวกเนี้ยค่ะที่มันอยู่เคเคแล้วก็เชื่อมโยงไปยังเกาะบรรทมอันนี้เราก็คิดกันว่าเราจะพัฒนาเส้นทางเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีการพัฒนาที่นอกจากจะเป็นท่องเที่ยวทางบกแล้วเป็นท่องเที่ยวทางน้ำเส้นทางเกาะก็จะได้แลธรรมชาติแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของทะเลสาบที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลเตอร์นั่นแหละเนี่ยค่ะมันก็ต้องน่าจะช่วยกันพัฒนาเพื่อที่จะฟื้นฟูให้ อันนี้มันเป็นเหตุหนึ่งที่ว่ามันทำให้ถ้าเราฟื้นฟูเลสาบมันทำให้สัตว์น้ำมันเพิ่มขึ้นและก็วิถีชีวิตของคนในลุ่มน้ำมันดีขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณพระลมมากๆนะครับไอเดินทางไปประชุมวันนี้ยังมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จขอบคุณพระลมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ